สวัสดีแฟนบอลทุกท่านด้วยนะครับเช้านี้ทางช่องเราก็มีข่าวอัปเดตข่าวสารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนอื่นหากอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจก็สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่จำเป็นต้องเสริมทัพหรือไม่โปเปชิโน่ตอบแล้วนะครับหลังโดนถามเรื่องของปอบบา จำเป็นหรือไม่หลังจากที่โดนถามถึงกรณีเกี่ยวกับปอบบามิดฟิลด์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วนั้นมาริชิโอโปเปชิโน่กุนซือปารีสก็ยังคงไม่ได้ให้คำตอบที่แน่ชัดโดยบอกเพียงว่าขุมกำลังณตอนนี้ของตนก็แข็งแกร่งพอสมควรอยู่แล้วต่อให้จะไม่มีปอบบาก็ตามพร้อมบอกว่าฟอร์มการเล่นกับเลียวมันน่าพอใจในระดับหนึ่งอีกด้วยแม้ว่าทีมของพวกเขาจะแพ้นะฮะ มาริชิโอโปเปชิโน่นะครับเทรนเนอร์ของปารีสแซงต์แชร์แมงสโมสรมหาเศรษฐีแห่งศึกลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับกล่าวว่าขุมกำลังของตนนั้นมีสภาพที่ดีในระดับหนึ่งอยู่แล้วต่อให้ณตอนนี้จะยังไม่มีปอบบา มิดฟิลด์ของทีมชาติโปรตุเกสอยู่กับทีมก็ตาม เปเช่นะครับตกเป็นข่าวกับปอบบาอย่างหนักตลอดช่วงหลายวันที่ผ่านมาภายหลังเขาเหลือสัญญากับทีมจนถึงกลางปีหน้าเท่านั้นแถมลือกันว่ามิโนไลโอล่าเอเย่นตัวแสบของดาวเตะเลือดน้ำหอมกำลังพยายามผลักดันให้เกิดการย้ายทีมอย่างเต็มที่เช่นเดียวกันโดยกระแสข่าวในช่วงหลายวันก่อนนั้นนี้มันก็เทมาในทิศทางที่ว่ามีโอกาสสูงมากที่จะเกิดการย้ายทีมสู่ปารีสแซงต์แชร์แมง อย่างไรก็ตามนะครับเมื่อไม่กี่วันที่แล้วจู่ๆก็มีรายงานมาว่าบอบาเริ่มมีท่าทีถูกใจกับอนาคตของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยถึงแม้เขาจะยังไม่คิดที่จะตกลงต่อสัญญาฉบับใหม่กับทีมแต่มันก็ทำให้ฝั่งปีศาจแดงดูมีแนวโน้มนะครับที่จะรั้งตัวของเขาไว้กับทีมมากกว่าเดิมขณะที่ล่าสุดปารีสแซงต์แชร์แมงก็ทำผลงานได้น่าผิดหวังเมื่อแพ้ลิวไป ศูนย์หนึ่ง ในเกม French Super Cup นะครับเมื่อวันอาทิตย์ที่หนึ่งสิงหาคมที่ผ่านมานะครับโดยหลังจากจบเกมแล้วโปเปชิโน่ก็ถูกถามว่าฟอร์มการเล่นในวันนี้ทำให้เขาคิดว่าเปเชจำเป็นจะต้องการเสริมทัพอย่างเช่นการเอาปอบบามาร่วมทีมหรือไม่ซึ่งกุนซือชาวอาร์เจนตินาก็บอกว่ากูลองดูบรรดารายชื่อนักเตะของเราณตอนนี้กำลังอยู่ที่บ้านดูสิเรามีนักเตะอยู่ในทีมหลายคนครึ่งหนึ่งของขุมกำลังของเรากำลังอยู่ที่บ้านส่วนบางคนกำลังอยู่ระหว่างการพักร้อนผมคิดว่าฟอร์มในวันนี้มันออกมาดีแล้วผมพอใจกับมันและผมก็ไม่อยากจะพูดถึงนักเตะที่อยู่กับสโมสรอื่น ดอนนี่ฟานเดเบกทุ่มจ้างแพทย์ดูแลร่างกายหวัง comeback ติดตัวจริงแมนยูให้ได้ดอนนี่ฟานเดเบกนะครับมิดฟิลด์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ประกาศชัดเจนแล้วว่าต้องการอยู่สู้ต่อตำแหน่งตัวจริงภายในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดต่อไปพร้อมทั้งยังจ้างแพทย์ส่วนตัวนะครับดูแลร่างกายเป็นพิเศษเพื่อต้องการที่จะกลับมาต่อสู้เพื่อแย่งชิงตำแหน่งตัวจริงอีกครั้ง The Athletic นะครับสื่อกีฬาชื่อดังในประเทศอังกฤษรายงานมาว่าดอนนี่ฟานเดเบกมิดฟิลด์ของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแอบใช้เวลาว่างในช่วงพักเบรกห้าสัปดาห์ในกรุงอัมสเตอร์ดัมประเทศเนเธอร์แลนด์ไปจ้างโค้ชเทรนเนอร์ส่วนตัว และแพทย์ในการดูแลความแข็งแกร่งและสมรรถภาพเพื่อพัฒนาร่างกายให้ดีขึ้นเพื่อต่อสู้กับตำแหน่งตัวจริงภายในทีมในซีซั่นนี้อย่างที่ทราบกันนะครับว่าดอนนี่ฟานเดอร์เบกจากอาจักซ์อัมสเตอร์ดัมมาร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงซีซั่นที่ผ่านมาแต่ต้องพบกับฤดูกาลที่น่าผิดหวังโดยเจ้าตัวไม่สามารถเข้มฟอร์มเก่งออกมาได้อีกทั้งยังนั่งตัวสำรองตลอดทั้งปี จนมีรายงานว่านักเตะต้องการย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ล่าสุดนะครับเจ้าตัวก็ได้ออกมายืนยันชัดเจนด้วยตัวเองแล้วว่าไม่มีแผนที่จะย้ายออกไปค้าแข้งที่ไหนในซีซั่นนี้และจะอยู่กับปีศาจแดงเพื่อต่อสู้แย่งตำแหน่งตัวจริงให้ได้ต่อไปนะครับนี่แหละครับเขาเรียกว่ามีความมุ่งมั่น รูเบนเนเวสหักอกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาร์เซนอลเปรยว่าเจ้าตัวจะอยู่กับวูล์ฟแฮมป์ตันต่อในฤดูกาลหน้า รูเบนเนเวสนะครับบอกเป็นในๆแล้วว่าเขาพร้อมที่จะอยู่กับวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอร์ต่อไปในฤดูกาลหน้าท่ามกลางข่าวการรายงานมาว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีความสนใจที่จะนำตัวมาร่วมทัพ อนาคตของปอล ป็อกบาในทีมโอลด์แทรฟฟอร์ดดูเหมือนจะเลือนลางไปเรื่อยๆเพราะในขณะที่เขากำลังจะหมดสัญญาในปีหน้าก็มีรายงานมาว่าปีศาจแดงเริ่มมองหาตัวแทนของมิดฟิลด์ชาวฝรั่งเศสเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยเนเวสก็เป็นหนึ่งในเป้าหมายของโอเลกุนนาร์โซชาด้วยเช่นเดียวกันนอกจากนี้อาร์เซนอลเองก็เป็นอีกทีมนะครับที่ให้ความสนใจในดาวเตะในวัย ยี่สิบสี่ ปีรายนี้แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าเขากำลังจะทำลายความหวังของทั้งสองทีมลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วในบทสัมภาษณ์ล่าสุดของเจ้าตัวเกี่ยวกับผู้จัดการทีมคนใหม่ นักเตะทีมชาติโปรตุเกสให้สัมภาษณ์กับช่องทีวีของสโมสรไว้ว่าเขาลาเก้ซึ่งเป็นโค้ชที่ดีมากๆผมมีความสุขจริงๆที่ได้ร่วมงานกับเขาผมได้พูดคุยกับเพื่อนสองสามคนเมื่อเขาเซ็นสัญญากับวูล์ฟแฮมป์ตันพวกเขาพูดสิ่งดีๆมากมายเกี่ยวกับเขาตอนนี้ผมเห็นแล้วว่าเขาเป็นโค้ชที่ดีมากและเป็นโค้ชที่มีความคิดดีๆมากมายผมคิดว่าเมื่อทุกอย่างรวมตัวกันอย่างสมบูรณ์แบบเราจะเป็นทีมที่ยากจริงๆที่จะเอาชนะ จนถึงตอนนี้เนเวสก็ทำไปแล้ว ยี่สิบ ประตูและ สิบ แอสซิสต์นะครับจากการลงสนาม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก เกมให้กับต้นสังกัดวูล์ฟแฮมป์ตันและสัญญาของเขาที่มิเลเนียมสเตเดียมก็ยังไม่สิ้นสุดจนกว่าจะถึงฤดูร้อนปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับก็ออกมาเปรยๆแบบนี้ก็แน่นอนอยู่ต่อส่วนปอล ป็อกบานะครับก็กำลังที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่กับแมนยูนะครับคดีพลิกไปหลายขั้นตอนเลยทีเดียว ทัพผีถึงสกอตแลนด์เข้าแคมป์เก็บตัว สาม วัน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับออกเดินทางไปถึงสกอตแลนด์เพื่อเข้าแคมป์เก็บตัวปรีซีซั่นที่นั่นเป็นระยะเวลา สาม วัน โอเลกุนนาร์โซชานะครับนำลูกทีมเดินทางไปถึงเซนต์แอนดรูประเทศสกอตแลนด์เมื่อเช้าวันจันทร์นะครับโดยทีมชุดนี้นะฮะจะได้กัปตันทีมแฮร์รี่แม็กไกวร์กลับมาเข้าแคมป์เก็บตัวฝึกซ้อมกับทีมเรียบร้อยเช่นเดียวกับวิกตอร์ลินเดเลิฟและดาวิดเดเคอาก่อนหน้านี้ครับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ได้ไปเก็บตัวที่เซอร์รีทางตะวันออกเฉียงใต้ของอังกฤษใกล้ๆกับลอนดอนหลังจากที่ลงเกมอุ่นเครื่อง นัดแรกที่บุกชนะดาร์บี้เคาน์ตี้ สองหนึ่ง และจากนั้นก็ลงเล่นเกมแพ้ที่บ้านของควีนส์ปาร์คเรนเจอร์ สองสี่ และกลับมาเล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเสมอแบรนท์ฟอร์ด สองสอง แต่นี่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเข้าแคมป์เก็บตัวที่สกอตแลนด์เป็นระยะเวลา สาม วัน จากนั้นก็เดินทางกลับเมืองแมนเชสเตอร์ โดยเหลือเกมอุ่นเครื่องนัดสุดท้ายเจอกับเอเวอร์ตันที่โอลด์แทรฟฟอร์ดในวันที่ เจ็ด สิงหาคม และจะเปิดฤดูกาลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดแรกเจอกับยุงทองลีดยูไนเต็ดในอีก เจ็ด วันต่อมานะครับ ตอนนี้อยู่แคมป์เก็บตัวที่สกอตแลนด์นะครับ ชัดเจนนะครับได้นักเตะที่ไปเล่นกับทีมชาติกลับมาแล้วนะครับ แต่ก็ยังเหลืออีกนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองนะครับ นี่คือสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้านะฮะของวันที่ สาม สิงหาคม สรุปแล้วนะครับปอล ป็อกบานั้นก็มีแนวโน้มที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่กับแมนยูนะครับ โดยตอนนี้เนี่ย มันติดเพียงแค่ค่าเหนื่อยเท่านั้นเองที่เจ้าตัวเรียกร้องไปประมาณ สี่แสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับ ก็อาจจะลงตัวแล้วล่ะ เพราะในแหล่งข่าวก็ออกมาบอกว่า มาริโอ โปเปชโนก็ไม่ได้สนใจเท่าไหร่แล้ว เพราะว่าทีมเขาก็มีตัวเลือกเยอะแยะมากมายภายในทีมล้นทีมอยู่แล้วนะครับ ในส่วนของโรเบนเนเวสก็ชัดเจนนะฮะ ถ้าหากบอกว่าจะอยู่กับสโมสรต่อ โดยแหล่งข่าวนั้นคาดการณ์ว่าเนี่ยจะมาแทนที่ในตำแหน่งปอล ป็อกบาถ้าหากย้ายออก แสดงว่าข่าวนี้ปอล ป็อกบาก็จะอยู่ต่อนะครับ เพราะว่ารูเบนเนเวสก็อยู่วูล์ฟแฮมป์ตันต่อ ส่วนปอล ป็อกบาเหลือแค่การเจรจาเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะครับ ตอนนี้เนี่ยเจรจาเรียกให้สูงที่สุดนะครับ เพราะว่ามันก็อาจจะเป็นสัญญาฉบับสุดท้ายของปอล ป็อกบาก็เป็นได้ในการค้าแข่งกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เพราะยังไงต้องต่อกันถึง ห้า ปีนะครับ ค่าเหนื่อยเนี่ยต้องเรียกแพงๆไว้ก่อน ฉะนั้นตอนนี้นะฮะรอแค่การต่อสัญญาฉบับใหม่ ปอล ป็อกบาก็น่าจะอยู่กับแมนยูต่อนะครับ ก็คงคิดว่าน่าจะลงตัวแล้วล่ะครับสำหรับทีมปีศาจแดงในฤดูกาลนี้นะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ